แตนว่าคุณยอดเขาต้องชอบหมอบัวแน่เลย
นี่ ของแบบนี้ ขึ้นอยู่กับผู้หญิงเขาด้วย ไอ้ยอดมันอาจจะชอบหมอบัวก็จริง แต่อยู่ที่ว่าหมอบัวเนี่ยชอบเขาหรือเปล่า
ทำไมล่ะ คุณยอดเขาออกจะน่ารักแล้วก็มีเสน่ห์อยู่นะ
ฉันล่ะ
เธอน่ะ ไม่ใช่แนวน่ารัก
แล้วเราแนวไหน
แนวโฉดเอ้ย แนวโหด
โหดจนต้องร้องขอชีวิตใช่ไหม
ตายจริง อะไรคะเนี่ย หน้าตาดีจัง
หน้าตาดีไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเรื่องใส่ใจ ผมไม่แพ้ใครแน่นอน งงละสิ
ค่ะ กลางป่ากลางเขา ไม่พูดจาเพ้อเจ้อนะคะ คุณยอด
โน่นก็ลำธาร นี่ก็ภูเขา แล้วคำว่าเราอยู่ที่ไหนล่ะครับ คนเรานะรู้หน้าไม่รู้ใจ แต่คุณหมอรู้ไหม ผมยังไม่มีแฟน
นี่ คนหรือว่าเครื่องผลิตคำคมคะ มาเป็นชุดเลย
แล้วชอบบ้างไหมล่ะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกเอา แต่ถ้าชอบแบบเรา ต้องรักษาดีๆนะครับ
มีอีกไหมคะ
หมอติดใจละสิ
เปล่าค่ะ อยากรู้เฉยๆ
อยากรู้ก็แค่โบกมือทัก แต่ถ้าอยากบอกรัก ให้กระซิบเบาๆนะครับ
โอ้
อ้าว มากันแล้ว อาหารเสร็จพอดีเลยค่ะ
น่าทานมากเลยครับ ทานกันดีกว่า
เฮ้ยไม่ ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
ดีเหมือนกันนะคะ เราทุกคนไปอาบน้ำแล้วก็กลับมาดินเนอร์ใต้แสงเทียนสักคืน ตกลงนะคะคุณเดียว
แสดงว่าคืนนี้มีอะไรพิเศษเหรอครับ
ค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดหมอ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ
อ้าวแล้วทำไมไม่บอกล่ะครับ ผมจะได้ทำอาหารเพิ่ม
คุณยอดทำอาหารเป็นด้วยเหรอคะ
โอ้โห
ไอ้ทำเนี่ยมันทำเป็นครับ แต่กินได้หรือเปล่าอีกเรื่อง
ไอ้ดอน อยากหน้ากันสิวะ
พอค่ะพอไม่ต้องเถียงกัน รีบกลับไปอาบน้ำรีบไปรีบมา ไม่งั้นไม่รอด้วย
จริงด้วยงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
ค่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะคุณดอน คุณดอน ชอบทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อ๋อ ไข่เจียวครับชอบมาก
อ๋อ แล้ว ของคุณเดียวล่ะคะ
ไอเดียว แกงป่าครับมันชอบกินอะไรเผ็ดๆ
ค่ะถ้าอย่างนั้นไม่มีอะไรแล้วค่ะ
<laughs> คุณหมอจะทำเมนูอะไรเหรอคะ
หมอว่าจะทำอาหารเพิ่มอีกสักอย่าง
แกงป่าเหรอ
ค่ะ แตนรีบไปอาบน้ำเถอะหมอทำคนเดียวก็เสร็จ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวแตนรีบมาช่วยนะคะ
จ้ะ
ก็ฝันไปแสนไกล เธอกับฉันเท่ากับรักจากนาทีนี้ก็อยู่ที่ใจของเรารัก โอ้ โห กันเท่าไร